กรงเนี้ยเดี๋ยวแม่อ้อมจะทำความสะอาดแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ เอาไว้สำหรับเผื่อ มีอะไรที่ฉุกเฉินแม่อ้อมจะได้ไม่ต้องไปอาศัยใครเขาอีก เพราะว่าไปอาศัยเขาเขาก็ตำหนิเอาด้วยไม่พอใจเราด้วย ก็เลย จะได้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับใครเขา ถ้าเวลามีเคสที่แม่อ้อมต้องช่วยมานะคะ อย่างน้อยก็นี่มีละสำหรับไว้ใส่แมวโดยที่เราไม่ต้องไปอาศัยใครอีก แล้วก็เนี่ย กลางคืนตอนนี้แม่อ้อมต้องใส่2กระบะ แล้วแปลกนะคะ กระบะที่อยู่ด้านนอกคือกระบะสีน้ำตาลเนี่ยเขาจะอึกันไม่ฉี่ แต่กระบะเนี่ยเขาจะฉี่กัน สถานการณ์ก็เมื่อตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะคะ จะมีปัญหาเฉพาะตอนกลางวันแม่อ้อมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> พี่หมอกหลับ <laughs> ไม่ต้องลืมตาหรอกลูกหลับไปเถอะครับลูกไม่ต้องลืมตามาแอบดูหรอกลูกหลับไปเลยหลับไปเลยลูก ดูมือสิคะเหมือนเสือเนาะเนี่ยดูมือดูมือเหมือนเสือเลยอะ ดูหลับดูหลับ พี่หมอกเหมือนเสือจริงๆนะ ถ่ายใกล้ๆอย่างเงี้ยเหมือนเสือเลย ส่วนคุณนายลุงก็เขาจะมีปัญหาเฉพาะ ถ้าเห็นแม่นะคะเขาก็จะตบตีน้อง ถ้าเขาเห็นแม่เขาจะตบตีน้อง โดยเฉพาะน้องฟ้า หมั่นไส้น้องฟ้าหนักที่สุด เพราะว่าน้องฟ้าเนี่ย เขาจะค่อนข้างไปเอาใจเจ้าปื๊ดมาก น้องฟ้าเขาใกล้ไม่ได้เลย สงสารน้องฟ้ามาก เดี๋ยวผัวน้องฟ้าไม่ตีปื๊ดนะคะ แต่ตีฟ้าแทน เนี่ยดูแม่อ้อมก็ต้องเอาอกเอาใจมันนะคะ เพื่อไม่ให้มันตีน้อง เสือน้อย ไม่ให้มันตีน้องนะคะ แล้วก็กลางวันอ่ะ ก็อย่างที่แม่อ้อมบอกอะค่ะ ก็คือ ถ้าหากว่าเห็นแม่อ้อมเดินไปเดินมาก็จะมีปฏิกิริยา แต่ถ้ากลางวันสิคะ กลางวัน แต่ถ้ากลางคืนน่ะเงียบค่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหาอะไร ปื๊ดก็อยู่ได้นะคะ ปื๊ดก็อยู่ได้ ปื๊ดนี่ถือว่ามันโชคดีมาก มันโชคดีมากๆเลยที่แบบปัญหาน้อยกว่ากาสลองสองปีบ เพราะว่าตอนที่กาสลองสองปีบมาเนี่ย โอ้โห แบบ สงสารน้องหนักมากเลย แม่อ้อมสงสารหนักมากเลย เพราะว่ามันร้ายมาก มันไม่ยอมเลยอะ แต่เนี่ยกับเจ้าปื๊ดเนี่ยยังแค่แบบหมั่นไส้น้องฟ้าไงคะ น้องฟ้าไปรักปื๊ดไง เรื่องของเรื่องที่ตีฟ้าเนี่ย ที่ตีฟ้าเนี่ยก็เพราะแบบนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ นางตัวแสบ ใช่ไหม หืม หืม ให้เขาอยู่ด้วยเถอะลูกนะ สงสารเขาลูก เขาไม่มีที่จะอยู่ ให้เขาอยู่ด้วย บ้านเราก็ตกออกกว้างอะ นะ เข้าใจไหม หืม ใจไหมคะ เดี๋ยวแม่ไปดู ข้างล่างก่อน จะลงข้างล่างก็ลำบากเหลือเกิน ข้างล่างเป็นพี่เมฆ ข้างบนเป็นพี่หมอก กับไอ้ลุง ยังไม่ลงข้างล่างเพราะว่ายังไม่ร้อนจัดมาก ข้างล่างเป็น เดี๋ยวแม่ลงไปข้างล่างก่อนนะคะ คนสวยนะคะ แม่ลงข้างล่างก่อนนะคะ คนสวย <laughs> เพราะค่ะ พูดก่อนก็เพราะ พูดไม่เพราะไม่ได้ เดี๋ยวแม่อ้อมส่องด้านนี้ น้องฟ้าเนี่ยน้องฟ้าเขานอนอยู่ตรงนี้ตั้งนานตั้งนานแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ย ถูกนั่นแหละ เข้าใจนิดหน่อยก็ไม่ได้ตีปวดปวดปวดน่าสงสาร ส่วนเจ้าปื๊ดอยู่นู่นค่ะ เพราะว่าพัดลมมันเย็น แล้วก็พี่เมฆที่ประจำของเขาคือตรงนั้น เขาจะไม่ค่อยอะไรกับใครเขาจะอยู่ตรงนั้นประจำ คอยสอดแนมสอดส่องค่ะมัน คอยสอดแนมสอดส่องว่าใครอะไรยังไง แต่ปื๊ดมันก็ไม่ได้สนใจนะปื๊ดมันก็อยู่ของมันนะ มันก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็กินก็นอนของมัน ก็น้องฟ้าคอยเอาอกเอาใจ คอยไปโอ้โลมปฏิโลม ไม่รู้รักอะไรนักหนาหล่อก็ไม่หล่อขี้เหร่ก็ขี้เหร่ อย่างว่าละค่ะ มีผู้ชายหลงเข้ามาคนเดียว เพราะว่าพวกพี่เมฆพี่หมอกเขาเป็นพี่ สบายเขาแล้วล่ะค่ะแม่อ้อมไปทำงานต่อแล้ววันนี้แม่อ้อมงานเยอะมากเลยอะ ทั้งงานนอกงานใน ก็สงครามค่อยๆสงบลงเรื่อยๆค่ะ